อีหล่าเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
จ้า
ยายสู้ๆด้วยจ้า
จ้า มาบังน้องสมัย โอ้ยนี่บอกผู้ฟ้อนงามๆ
น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากพ่อแม่พี่น้องจ๋าที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็คือทางเขาหมู่บ้านทางเขาหมู่บ้านถนนเส้นหลักที่ใช้ในการสัญจรของหมู่บ้านอีหลาฮอดหมู่บ้านหนองบัวแล้วจ้า นี่จ้ะทางเขาน้ำท่วมบักคักเลยจ้ามีแต่น้ำโอยต่อยจ้ะเดี๋ยวเข้าไปแจกของในหมู่บ้านกันจ้ะน้ำฝนสิแห้งปานใดกะบ่สูน้ำใจนะจ้าถนนเส้นนี้ต้องปิดการสัญจรเนื่องจากว่าน้ำท่วมและไหลเชี่ยวตลอดทางจ้ะมื้อนี้อิหล่ามาให้กำลังใจผู้เพิ่นกำลังลำบากกว่าเดือดร้อนกูเฮาเดี๋ยวสิขนของใส่เรือเอาไปแจกจ้ามาฮอดกับขนของขึ้นเรือจ้ะเพื่อสินำเอาไปให้เพิ่นในมื้อนี้อิหล่าต้องขอบพระคุณแม่สปอยป้ากระแตป้าหมวยและยายตุ๋ยจ้ะที่ได้ร่วมสมทบบุญร่วมกับอิหล่าน้อยในมื้อนี้และครั้งนี้ก็เป็นการนั่งเรือครั้งแรกในชีวิตอิหล่าจ้ะถึงตัวสิน้อยแต่ใจอีหล่าใหญ่สู้เต็มที่บ่ถอยจ้ะฝุ่นตาพายเรือให้อีหล่าเราบ่จ้ะเบิ่งในจ้าระดับน้ำเกือบมิดกกกล้วยเอาโลดมื้อนี้อีหล่าน้อยมาให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมจ้าถึงสิมีน้อยว่าหลายแต่อีหล่าก็มาด้วยหัวใจคนไทยบ่ทิมกันจ้าทำตาเบิ่งจักหน่อยเป็นจังใดแน่จ้าน้ำท่วมลำบากแห้งบ่
ก็อยู่ลำบากอยู่ห้องน้ำห้องหยังมันก็ บ่อยากมีปานใด
แม้ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องลำบากที่สุดในตอนนี้ก็คือสิเป็นในเรื่องของน้ำของทาพอน้ำท่วมมาแล้วนี่บ่สามารถใช้ของน้ำได้เลยชาวบ้านเพื่อนได้รับความเดือดร้อนและเป็นดูอย่างลำบาก มาจ้ามาจ้าอีหล่ามาแจกของจ้าคิดเบิ่งถ้าเกิดขึ้นกับเฮาก็คือสิสุดลำบากอีหลี อีหล่าเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า หลายหลังคาเรือนที่อยู่ไกลได้รับพวงลำบากต้องใช้เรือเข้าไปช่วยเหลือจ้ะในโรงเรียนน้ำท่วมบักคักเลยจ้าต้องปิดการเรียนการสอนให้ไปเรียนอยู่ที่บ้านเดือดร้อนบักหลายจ้ะ การเรียนการสอนก็ต้องปิดไปให้ไปเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็จ้างที่เรียนได้น้อยหรือได้หลายปันไดดอกจ้ะเพราะเฮียนกระถึกน้ำท่วมคือกันทุกอย่างเกิดขึ้นไวแบบบ่ได้ตั้งตัวจ้ะอีหลาเอาของมาแจกด้วยจ้า อีหลาเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือให้กำลังใจกันอีหลาเอาของมาแจกด้วยจ้า
จ้า
สวัสดีจ้า อีหลาเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
จ้า
ให้สู้ๆด้วยจ้า
จ้าอีหล่ากับสุขภาพแข็งแรงเด้อเรียนหนังสือเก่งๆเด้อได้เป็นเจ้านายคนเด้อลูกเด้อ
ในยามที่ขึ้นลำบากและเพิ่นกำลังเดือดร้อนก็เฮาบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดแบบนี้จ้ะพอละเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้สู้กันไปเป็นมือๆเลยจ้าในหมู่บ้านน้ำยังหลายอยู่จ้ะ หมู่บ้านทุ่งนากลายเป็นทะเลไปเบิดบ่มีไผเลยอยากให้เกิดแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่จ้าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นยังลุยน้ำออกมารับของเป็นภาพที่กระซิบโตนบักแห้งเลยจ้ะหัวใจน้อยๆของอีหลาอ่อนไหวน้ำตาสิไหลออกมาจ้ะแต่ทุกครั้งที่ได้มอบให้อีหลาสิบอกเสมอว่าขอให้พ่อแม่ทุกท่านสู้ๆเด้อจ้าอีหลาเป็นกำลังใจให้อีหลาได้เห็นรอยยิ้มเพิ่นได้เว้าได้จาได้ให้กำลังใจความเมื่อยล้าได้มื้อนี้ก็หายมิดจัดเลยจ้ะ อีหลาเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าแยกสุดๆด้วยจ้า
จ้า
อีหลาเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
ห่วยห่วยห่วย
อีหลาเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า น้ำย่อมท่วมถนนและเขาบ้านอยู่จ้า เส้นทางถนนสัญจรในหมู่บ้านจะเคยเป็นรถลากสวนทางก็กลายเป็นเรือพายสวนกันไปมา มาจ้าอีหลาสไมล์มาแจกของจ้าตายายอยู่ใส่ออกมาเลยจ้าสิ่งสำคัญในมือนี้ที่ยังเฮ็ดให้เพิ่นยิ้มได้อยู่ก็คือกำลังใจจากคนไทยนี่แหละจ้ะคนไทยบ่ทิ้งกันตาเพิ่นพาอีหลานำของแจกจ่ายจนครบอีหลาขอบคุณตาหลายๆเด้อจ้าที่พาเรือไปส่ง
เออ
ขอให้ตามีความสุขหลายๆเด้อจ้า
เออให้น้องเก่งๆเด้อพี่นาบุญของไฟอีกเด้อ
อีหลาก็ขอบคุณตาด้วยน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่พาอีหลานั่งเรือครั้งแรกในชีวิตนำแจกจ่ายของกลับมาอย่างปลอดภัยจ้า น้ำในหมู่บ้านยังไหลและกระท่วมอยู่จ้า
มาดูน้องสมายน่ารักเร็วๆโอ้ย
อีหลาเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารักเลยมาบังน้องสมาย
รุ่นผีนะลูกล่ะ
มาพอพ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่นจำอีหลาได้ก็เขามาทักทายและถ่ายรูปน้ำอีหลาอีหลาก็ยินดีหลายๆจ้าอีหลาเอาของมาแจกจ้า
จ้า
ขอให้พ่อพ่อแม่แม่เพื่อนได้มีกำลังใจ ทุกๆท่านที่ได้พออีหลาในมือนี้ตั้งดีใจแล้วก็ยิ้มมีความสุขกำลังใจให้ด้วยจ้า
จ้าโอ้ยมาบอกมาเนี่ยลูกหล่ะ น้องสมัย
นี่บอกผู้ฟ้อนงาม
อีหลาฟอดงามบ่จ้า
งาม
ซ้ำนี้อีหลาก็ดีใจแห้งก็จ้ะ
จับมือแน่เด้อ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มของบอกพ่อแม่แม่ในมือดีคุณว่าไฟปีหน้าอีหลาสิมาอีกแล้วจ้า จังได้อีหลาก็ขอเป็นกำลังใจทุกพื้นที่ได้รับผลกระทบให้สู้และผ่านวิกฤตนี้ไปไวๆฟ้าหลังฝนยอมงบงามเสมอจ้ะช่วยกันได้ช่วยกันไปตามกำลังนะจ้าน้ำท่วมจังใดก็บ่สู้น้ำใจคนไทยบ่ถิ่มกันจ้าอีหลาขอให้กำลังใจและสู้ๆไปน้ำกันนะจ้า